เทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้ง 7 ของญี่ปุ่น เมื่อได้เล่าถึงแปดเซียนของจีนมาแล้ว ก็สมควรเล่าถึงเจ้าแห่งโชคลาภทั้ง 7 ของญี่ปุ่นรวมไว้ด้วย เพราะเป็นเรื่องในทำนองเดียวกัน ชาวญี่ปุ่นนับถือเจ้าทั้ง 7 ตนนี้ว่าเป็นเจ้าที่นำโชคลาภมาให้ จึงได้สร้างศาลไว้เป็นที่เคารพสักการะทั่วประเทศญี่ปุ่น ตามภาพเขียนของญี่ปุ่นจะเขียนรูปเจ้าทั้ง 7 ตนนี้รวมอยู่ในเรือลำเดียวกัน เรียกว่า ทาการะมุเนะ แปลว่าเรือมหาสมบัติ กล่าวกันว่าเจ้าจะนำเรือมหาสมบัติจากสวรรค์มาสู่มนุษย์ทุกๆ ปีใหม่ ฉะนั้นในตอนเย็นวันที่ 2 ของปีใหม่ จึงมีประเพณีนำรูปเรือที่มีเจ้าทั้ง 7 ตนนี้ วางไว้ใต้หมอนเพื่อจะได้มีโชคดี กำเนิดของเจ้าทั้ง 7 ตนนี้ มีเรื่องเล่ากันต่างๆ นานา แต่เชื่อเป็นส่วนมากว่า พระเทนไกเป็นผู้คัดเลือกเจ้าทั้ง 7 นี้ขึ้นเป็นครั้งแรก พระเทนไกรูปนี้เป็นที่โปรดปรานของโชกุนอิเยมิสุโตกุกาวะในคริสตศักราช 1623 ตามเรื่องว่าพระเทนไกได้อธิบายให้โชกุนฟังว่า ศีลธรรมตามธรรมชาตินั้นประกอบด้วยคุณความดี 7 ประการด้วยกันคือ 1. ความมีอายุยืน 2. ความมีโชค 3. ความนิยม 4. ความไม่มีอคติ 5. ความมีไมตรีจิต 6. ความมีเกียรติยศ 7. ความไม่พยาบาทมาดร้าย โชกุนเลื่อมใสในหลักแห่งความดีทั้ง 7 ประการนี้มาก เพราะใครที่มีครบทั้ง 7 ประการนี้แล้ว ก็นับว่ามีความสุขมากทีเดียว โชกุนจึงให้พระเทนไกเลือกเจ้าให้ 7 องค์เพื่อเป็นตัวแทนความดีทั้ง 7 ประการนั้น พระเทนไกจึงให้ช่างเขียนรูปที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้นชื่อกาโน่ และวาดรูปเจ้า 7 องค์รวมกลุ่มกันขึ้นเป็นครั้งแรก เจ้าที่พระเทนไกเลือกให้กาโน่เขียนก็คือ ไดโกกุ เจ้าแห่งทรัพย์และโชคลาภ อิบิสุ เจ้าแห่งความตรงไม่มีอคติ เบนเทน เจ้าผู้หญิงคนเดียวที่เป็นเจ้าแห่งความงามและดนตรี ฟูกุโรกุจุ และจูโรจิน เป็นเจ้าแห่งความสุขุมและอายุยืน บิชามอน เจ้าแห่งเกียรติยศ โฮเตอิ เจ้าแห่งความไม่พยาบาทมาดร้ายและความนิยม กล่าวกันว่าพวกที่เลือกเจ้าเหล่านี้มาเคารพบูชาเป็นพวกแรกนั้นคือพวกพ่อค้า เขาได้เลือกเจ้าสองตนขึ้นคือไดโกกุกับอิบิสุ เพราะดูจะตรงกับอาชีพพ่อค้ามากกว่าอย่างอื่น แล้วต่อมาบุคคลในอาชีพอื่นจึงได้เลือกเจ้าสำหรับอุปถัมภ์ให้เหมาะกับอาชีพของตนขึ้น และสร้างเป็นรูปเคารพสืบต่อกันมา และในปัจจุบันได้ทำขายของเป็นที่ระลึกด้วย จะได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของเจ้าทั้ง 7 ตนดังต่อไปนี้ ผมจะขอเล่าองค์เทพตามจากซ้ายไปขวา แล้วก็บนลงล่างนะครับ เทพองค์ที่ 1 คือไดโกกุ เจ้าไดโกกุเป็นเจ้าที่มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส สวมหมวกสีดำรูปแบนๆ การที่ทำให้รูปให้มองดูแล้วเบิกบานใจเช่นนี้นับว่าเหมาะสม เพราะเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ ผู้ที่มีเงินทองมากๆก็มักจะสบายใจหน้าตาเบิกบาน ซึ่งตรงข้ามกับคนที่ไม่มี ซึ่งมักจะมีหน้าตาเศร้าหมองไม่ผ่องใส คนที่ต้องการร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติมากๆ จึงมักจะบูชากราบไหว้เจ้าไดโกกุองค์นี้ ประวัติความเป็นมาของเจ้าไดโกกุยังมีความเห็นต่างกันอยู่ บางก็ว่ามาจากอินเดียเป็นเจ้าแห่งความตาย คือมหากาลมาก่อน แล้วภายหลังจึงกลายมาเป็นเจ้าแห่งสงครามและโชคลาภ อีกฝ่ายหนึ่งก็ว่ามาจากวีรบุรุษสมัยก่อนประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นก็คือโอกุนินุชิโนมิโกโตะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าประวัติจะไม่ตรงกัน แต่ชาวญี่ปุ่นก็นับถือว่าเป็นเจ้าแห่งโชคและทรัพย์สมบัติ โดยมากจะทำเป็นรูปนั่งอยู่บนกระสอบข้าว มือถือตะลุมพุกทอง ซึ่งหมายถึงเงินตราหรือทรัพย์ กล่าวกันว่าเมื่อเขย่าตะลุมพุกนี้เมื่อใด ก็จะมีเงินเหรียญทะลักออกมาเมื่อนั้นทุกครั้ง และมีจำนวนไม่จำกัดเสียด้วย ตามประวัติไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้เขย่า จะต้องรอให้เจ้าไดโกกุเขย่าเองหรืออย่างไรไม่ทราบ ผมเคยไปเห็นเจ้าไดโกกุที่ร้านมือสองของญี่ปุ่น ทำด้วยโลหะอยู่ตนหนึ่ง เวลาเขย่าจะมีเสียงดังกุ๊กกิ๊ก แต่ไม่มีเหรียญหล่นออกมา เจ้าไดโกกุไม่ใช่จะเป็นเจ้าอุปถัมภ์เฉพาะพวกชาวนาเท่านั้น แต่เป็นที่เคารพสักการะของนักธุรกิจพ่อค้าอีกด้วย นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่าไดโกกุเก่งในทางขับไล่ภูตผีปีศาจ เพราะเคยไล่ผีจากนรกกระเจิดกระเจิงมาแล้วด้วยการเอากิ่งไม้สีเขียวในสวนหวดไล่ไป คนญี่ปุ่นเชื่อกันว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นต้นเหตุให้มีการแขวนกิ่งไม้สีเขียวตามทางเข้าบ้านในระหว่างขึ้นปีใหม่ ชาวนานับถือเจ้าไดโกกุว่าเป็นเจ้าแห่งธัญญาหารทั้งห้า เมื่อมีการเก็บเกี่ยวแล้วก็จะทำการสักการะบูชากันทุกครั้ง เทพองค์ที่สองคืออิบิสุ เจ้าอิบิสุเป็นเจ้าใจดีอีกตนหนึ่ง ตามรูปมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส มือซ้ายหนีบปลาตัวใหญ่ไว้ มือขวาถือคันเบ็ด ประวัติของอิบิสุกล่าวกันต่างๆ บ้างก็ว่าเป็นบุตรของเจ้าไดโกกุ บ้างก็ว่าอิบิสุมีชื่อเต็มว่าโกโตชิโร่นูชิมิโกโตะ แต่ชื่อจริงนี้ยาวเกินไปและเป็นชื่อเดียวกันกับบิดา จึงเรียกเสียใหม่ให้เป็นธรรมดาว่าอิบิสุซามะ ตามจดหมายเหตุอีกแห่งหนึ่งกล่าวว่า เป็นบุตรคนที่3ของเจ้าชายอิซานากิและเจ้าหญิงอิซานามิ ซึ่งเป็นเทพเจ้าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีชื่อแรกทีเดียวว่าฮิรุโกะโนมิโกโตะ เพราะเป็นคนเล็กหลักฐานตรงนี้ก็ผิดกันไป หนังสือบางเล่มบอกว่าเป็นบุตรของโอกุนิโนชิโนมิโกโตะ จึงเอาแน่อะไรไม่ได้ ในที่บางแห่งว่าอิบิสุชอบตกปลา ฉะนั้นจึงทำรูปเป็นคนหนีบปลาและถือคันเบ็ด แต่มีคำอธิบายอีกแห่งหนึ่งว่าการที่หนีบปลาไว้นั้นเป็นเครื่องหมายแห่งความพยายามที่จะประสบความสำเร็จ เรื่องที่ไม่ตรงกันนี้จะขอทิ้งไว้ก่อน จะขอเล่าประวัติของอิบิสุต่อไป บิดาของอิบิสุคิดว่าอิบิสุเป็นเด็กที่ไม่เป็นมงคลมีบาป จึงได้เอาใส่เรือเล็กลอยไปในทะเล เรือได้ลอยตามลม และคลื่นไปจนถึงชายฝั่งทะเลมุโกกันในจังหวัดเซตสุ ซึ่งอยู่ระหว่างเมืองโอซาก้าและเมืองโกเบในปัจจุบัน ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อโอตามาโมรุได้มาพบเข้าจึงพาไปเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรม บางแห่งก็ว่าชื่ออิบิสุนั้นเป็นคำเดียวกับอิมิเซะ ซึ่งหมายถึงการยิ้ม เพราะอิบิสุเป็นคนยิ้มอยู่เสมอ เจ้าอิบิสุเป็นที่เคารพของพวกนักแสดงหุ่น ทหารเรือ พ่อค้า นักธุรกิจ ในสมัยปัจจุบันมีวันไหว้เจ้าอิบิสุวันหนึ่งเรียกกันว่าอิบิสุโกะ กำหนดวันที่ 20 ของเดือนตุลาคม บางฉบับก็ว่าวันที่ 19 ของเดือนตุลาคม และแรกเริ่มทีเดียว ทำในวันที่ 10 เดือนมกราคม มีการขายรูปเจ้าอิบิสุและสิ่งของต่างๆ เทพเจ้าองค์ที่ 3 คือจูโรจิน จูโรจินเป็นเจ้าแห่งความฉลาดรอบรู้และอายุยืน ตามรูปเป็นคนมีศีรษะใหญ่ ร่างเล็กเตี้ย ถือไม้เท้ายาว มีสมุดเล่มเล็กผูกติดไว้ กล่าวกันว่าสมุดเล่มนี้แหละที่จดอายุของสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไว้ จูโรจินมีกวางสีดำเป็นเพื่อน ตามความเชื่อของจีนกล่าวว่า กวางจะมีสีน้ำเงินเมื่ออายุได้ 1,000 ปี และจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเมื่ออายุ 1,500 ปี และจะกลับเป็นสีดำเมื่อมีอายุ 2,000 ปี ดังนี้กวางดำจึงหายากมาก กล่าวกันว่าถ้าใครได้กินเนื้อกวางดำนี้แล้วจะมีอายุยืนถึง 2,000 ปี ฉะนั้นกวางดำจึงได้รับการถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืน ชาวญี่ปุ่นนับถือเจ้าจุลจินก็เพราะหวังจะได้มีอายุยืนนั่นเอง และใครๆก็อยากจะดูสมุดเล่มเล็กของเจ้าจุลจินเพื่อจะได้รู้ว่าจวนจะตายเมื่ออายุเท่าใด แต่ก็ไม่มีใครได้ดู ตามเรื่องว่าเจ้าจุลจินเป็นนักดื่มขนาดหนัก แต่ไม่เคยเมา โดยเหตุนี้ก็มั้ง มักผสมเหล้าจึงนับถือมาก รวมไปถึงพวกนักบิน เสมียน ช่างกล นักสำรวจ หมอดู นักหนังสือพิมพ์ นักการเมือง ครู อาจารย์ เทพองค์ที่ 4 บิชามอน บิชามอนเป็นเจ้าที่ตั้งชื่อใหม่เช่นเดียวกับเจ้าเบนเทน เดิมอยู่ที่อินเดีย มีนามว่าเวสสุวรรณ ท้าวกุเวร ตามรูปของญี่ปุ่นแต่งกายแบบนักรบ คือสวมหมวกเฮลเมตสวมเกราะ มือถือขวาน ผู้ที่เห็นรูปจึงมักจะเข้าใจผิดว่าเป็นรูปเจ้าแห่งสงคราม การที่แต่งคล้ายกับนักรบก็เพราะเจ้าบิชามอนมีหน้าที่ป้องกันพิทักษ์รักษาพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนา เป็นหนึ่งในสี่ของเทพแห่งสวรรค์ เจ้าบิชามอนนั้นเปรียบเหมือนตำรวจ คือมีหน้าที่พิทักษ์รักษาและป้องกัน ไม่มีหน้าที่ทำลาย ฉะนั้นชาวญี่ปุ่นจึงนับถือยกย่องเจ้าบิชามอนมาก เพราะเชื่อในคุณงามความดีที่ทำหน้าที่ป้องกันพระพุทธเจ้าให้พ้นจากการย่ำยีของภูตผีปีศาจ เจ้าบิชามอนจึงเป็นตัวแทนของคุณความดีความสงบสุข เป็นเจ้าแห่งเกียรติยศที่ป้องกันความชั่ว นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่นำโชคมาให้อีกด้วย เจ้าบิชมอนบางทีก็ได้รับความนับถือว่าเป็นเจ้าแห่งสุขภาพอีกอย่างหนึ่ง คือเชื่อกันว่าเมื่อใดเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยจากการกระทำย่ำยีของผีร้ายแล้ว เจ้าบิชมอนก็ป้องกันขับไล่ได้ เจ้าบิชมอนเป็นเจ้าอุปถัมภ์ของแพทย์ หมอสอนศาสนา ทหาร และพระ เทพองค์ที่ 5 คือเบนเทน เบนเทนเป็นชื่อเจ้าที่ใช้แทนคุณความดีในข้อที่ 5 คือความมีไมตรีจิต กล่าวกันว่าเป็นเจ้าที่ได้แบบอย่างมาจากอินเดีย เป็นเจ้าผู้หญิง เมื่อมาถึงญี่ปุ่น คุณลักษณะก็เปลี่ยนผิดไปจากตอนอยู่ที่อินเดีย มีหน้าที่ใหม่ เป็นเจ้าที่มีคนรู้จักกันแพร่หลายทั่วประเทศ เป็นเจ้าผู้หญิงเพียงตนเดียวในจำนวน 7 ตนนี้ นามเดิมของเจ้าเบนเทนซันก็คือเบนซาอิเทน ซึ่งตรงกับพระสุรัสวดีของอินเดียนั่นเอง พระสุวัสวดีเป็นเจ้าแม่แห่งโชคลาภความรู้และการพูด แต่เมื่อเดินทางเข้ามาเป็นเจ้าแม่ในญี่ปุ่นได้เปลี่ยนชื่อเสียงเป็นญี่ปุ่น ก็เลยเปลี่ยนหน้าที่ให้ใหม่เป็นเจ้าแม่แห่งการดนตรีและความงาม ตามรูปมักจะสร้างให้เป็นหญิงรูปงามถือบิวะ เครื่องดนตรีญี่ปุ่นเทียบเท่าได้กับพิณ เจ้าแม่เบนเทนนี้เป็นที่เคารพของนักดนตรีทั้งหญิงและชาย โดยเฉพาะนักดนตรีหญิงคือพวกเกอิชาด้วยแล้วก็ยิ่งนับถือกันมาก เพราะพวกเกอิชาต้องมีความสวยและเล่นดนตรีเก่ง เช่นเดียวกับเจ้าแม่เบนเทนที่เป็นเจ้าแม่แห่งการดนตรีและความงาม อย่างไรก็ตามเจ้าแม่เบนเทนยังมีลักษณะของผู้หญิงอยู่อย่างครบครัน คือกล่าวกันว่ามีความอิจฉามาก ในสมัยก่อนนู้น พวกนักดนตรีประจำราชสำนักที่เล่นบีวะ มักจะไม่แต่งงาน เพราะเชื่อกันว่านักดนตรีแต่งงานแล้ว เจ้าแม่เบนเทนจะเกิดความอิจฉา และเรียกเอาความสามารถในการเล่นดนตรีที่เคยมีอยู่กลับไปหมด รูปเจ้าแม่เบนเทนบางรูปเขาจะเขียนเป็นงูขดเป็นวงกลมอยู่ใกล้ๆ และงูเหล่านี้เชื่อกันว่าเป็นเครื่องหมายแทนความอิจฉา แม้ในปัจจุบันมีคู่บ่าวสาวที่แต่งงานกัน ก็จะไม่ไปที่ศาลเจ้าแม่เบนเทนด้วยกัน มักจะแยกไปคราวละคน ที่ต้องทำเช่นนี้ก็เพราะเกรงไว้ว่า เมื่อเจ้าแม่เห็นไปด้วยกันก็จะเกิดความอิจฉา และจะทำให้ความรักของเขาต้องยุ่งยากขึ้นในภายหลัง ชาวเกาะชิกุบุชิมานับถือเจ้าแม่เบนเทนกันมาก และเรียกเจ้าแม่เบนเทนที่นั่นว่าฮาดากะเบนเทน แปลว่าเบนเทนเปลือย ที่มีชื่อเช่นนี้ก็เพราะรูปเจ้าแม่เบนเทนทาด้วยสีขาว ถ้าใครเอาผ้าไปห่มให้ดินฟ้าอากาศก็แปรปรวนทำให้ผ้าเปียกชื้น และเจ้าแม่ก็พลอยสกปรกไปด้วย คนก็เลยไม่กล้าเอาผ้าไปห่มให้ เจ้าแม่เบนเทนเป็นเจ้าอุปถัมภ์ของพวกศิลปิน นักเขียน นักดนตรี เกอิชา นักเขียนรูป ช่างสลัก ตลอดจนถึงพวกนักเลงการพนัน เทพองค์ที่ 6 ฟูกุโรกุจุ เจ้าฟูกุโรกุจุนี้บางครั้งก็เรียกกันว่าฟูกุโรกุจิน และครั้งหนึ่งก็เคยเชื่อกันว่า เป็นเจ้าสามองค์ที่มารวมกันเป็นตนเดียว คือเจ้าแห่งความสุขฟุกุ เจ้าแห่งทรัพย์สมบัติคือโลกุ และเจ้าแห่งอายุยืนคือจุ ซึ่งเป็นการนำเทพฮกลกซิ่วของจีนมารวมกัน แต่เป็นรูปของเทพซิ่วองค์เดียว อีกตำนานหนึ่งว่าเป็นเซียนจีนสมัยราชวงศ์สุงหรือซอง ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกัน เพราะตามเรื่องว่าฟุกุโรกุจุชอบเล่นหมากรุก วันหนึ่งมีชาวนาหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านไปพบชายชราสองคนนั่งเล่นหมากรุกกันอยู่ ก็เลยหยุดดูอยู่ ขณะที่ดูอยู่นั้น ท่านผู้เฒ่าขาวๆก็ยื่นอาหารประหลาดให้ชิมดู เขาดูหมากรุกเพลินจนเย็นจึงได้คำนับลากลับ แต่เมื่อเขามาถึงบ้านจึงได้รู้ว่าที่เขานึกว่าเพียงวันเดียวเท่านั้น ความจริงเป็นเวลาถึง200 ปี ไม่มีใครรู้จักเขาเลย หรือเขายังมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะของวิเศษที่ได้กินนั่นเอง ผู้ได้เขากินก็คือฟุกุโรกุจุเจ้าแห่งอายุยืนนั่นเอง เรื่องทำนองเดียวกันนี้ในนิยายจีนก็มี อาจจะแปลงไปจากนิทานของจีนก็ได้ อย่างไรก็ตามเจ้าฟุกุโรกุจุตนนี้เป็นที่นับถือกันว่าเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ ความสุข และอายุยืน ทั้งพวกนักเลงหมากรุก คนทำสวน พวกขายเพชรพลอย นักเล่นกล นักวิทยาศาสตร์ ช่างทำนาฬิกา ก็พลอยนับถือไปด้วย แต่ถึงกระนั้นก็ตามกล่าวกันว่า ยังได้รับความเคารพนับถือน้อยกว่าเจ้าอิบิสุ ว่ากันตามลักษณะเจ้าฟุกุโรจุตนนี้ เป็นเจ้าที่ฉลาดรอบรู้ คงแก่เรียนมากทีเดียว เพราะมีศีรษะยาวสูง มีรูปเขียนของญี่ปุ่นรูปหนึ่งทำเป็นรูปเจ้าไดโกกุปีนบันไดขึ้นไปโกนผม ให้เจ้าฟุกุโรกุจุดูแล้วก็น่ารักดีเหมือนกัน การที่ไม่ได้รับความนิยมกล่าวกันว่าเป็นเพราะใบหน้าไม่ค่อยยิ้มนั่นเอง หากใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอีกนิดนึง และศีรษะไม่ยาวสูงขึ้นไปอย่างนั้น ก็เข้าใจว่าจะเป็นเจ้าที่มีคนนับถือเพิ่มขึ้นอีกมาก ฟังตามที่เขาพูดกันอย่างนี้แล้วก็นึกถึงสุนทรภู่ที่กล่าวไว้ว่า องค์พระติมายังลาคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา มนุษย์เหล่านั้นถึงอย่างไรๆ ก็อดติอดว่าไม่ได้ เจ้าฟุกุโรกุจุที่ต้องตกอันดับไปก็เพราะหน้าตาไม่ยิ้มและศีรษะยาวมองดูไม่สวย ถึงจะฉลาดความรู้ดีมีทรัพย์และอายุยืนอย่างไร ก็ไม่มีใครค่อยนึกถึง เทพองค์ที่ 7 และเป็นองค์สุดท้าย คือโฮเตอิ เจ้าโฮเตอิเป็นเจ้าแห่งโชคลาภเป็นผู้รักษาคุ้มครองเด็ก เป็นเจ้าอุปถัมภ์ของพวกหมอดู นักผสมเหล้าเป็นเจ้าที่มีรูปร่างอ้วน แก้มยุ้ยยิ้มแป้นทีเดียว แต่งกายแบบพระสะพายย่ามใบใหญ่ ย่ามนี้จะใส่อะไรเข้าไปก็ไม่รู้จักเต็ม กล่าวกันว่าโฮเตอิเป็นบุคคลจริงๆ บางก็ว่าเป็นเซียนสมัยราชวงศ์เหลียง มีชื่อในภาษาจีนว่าไกซือ โฮเตอิจะเกิดเมื่อใดไม่ทราบ รู้แต่ว่าตายในเดือนมีนาคมค.ศ. 916 ถึงแม้โฮเตอิจะเป็นพวกเซน แต่ก็ออกจากพิลึกพิลึกไม่มีที่หลับที่นอนเป็นที่เป็นทาง เคยปรากฏว่านอนหลับในทุ่งโล่งที่มีพายุหิมะ แต่แปลกก็ไม่เปียกหรือหนาวสั่นแต่อย่างใด การแต่งกายของโฮเตอิก็ออกจะลุ่ยล่าย ท่อนบนจะเปลือยจนแลเห็นพุงพุ้ย ด้วยลักษณะอันน่าขบขันนี้เอง จึงมีคนเรียกว่าโชเตซือ หรือโฮเตซือ ซึ่งหมายถึงถุงผ้าเก่าๆ โฮเตอิมีความรู้เรื่องคัมภีร์พระพุทธศาสนามาก เป็นหมอดูที่ทำนายทายทักได้อย่างแม่นยำ จึงเป็นที่เคารพของพวกหมอดู สำหรับประวัติความเป็นมาของเทพเจ้าโชคลาภทั้ง 7 ของญี่ปุ่นก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ